สวัสดีครับ วันนี้ร้านกุญแจช่างชัยสาขาโรบินสันร้อยเอ็ดได้มาโปรแกรมกุญแจรีโมทในรถ Chevrolet Captiva นะครับปีประมาณ 2007 นะครับ ลูกค้าแจ้งว่าเหลือกุญแจรีโมทเพียงชุดเดียวนะครับ ต้องการทำเพิ่มนะครับ เราได้ทำการโปรแกรมให้ใหม่แล้วนะครับ เป็นแบบพับเก็บดอกนะครับ สวยทนเท่ทันสมัยนะครับ เดี๋ยวจะมา test ระบบให้ดูนะครับ หลังจากที่เราโปรแกรมเสร็จนะครับ ล็อก unlock ล็อกนะครับรีโมทใช้งานได้ปกตินะครับ ทดสอบระบบ Immobilizer นะครับ สตาร์ทติดเรียบร้อยนะครับ สมบูรณ์ 100%นะครับ เดี๋ยวจะมา test นะครับ ตัวเดิมของลูกค้านะครับ ล็อก unlock นะครับ ใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ทดสอบระบบสตาร์ทนะครับ สตาร์ทติดเรียบร้อยนะครับ เป็นอันเสร็จขั้นตอนนะครับ ลูกค้านะครับท่านใดนะครับ สนใจนะครับทำเพิ่มกุญแจรีโมทระบบ immo ทุกรุ่นทุกระบบนะครับ โทรมาครับ 0910641601 ช่างชัยยโสธรยินดีให้บริการทั้งในและนอกสถานที่ตลอด 24 ชั่วโมงครับ ขอบคุณครับ